ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ สี่ เจาะ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด ชุด สาม ตัว ศูนย์ห้าสี่ แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด เจาะ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ และ เจ็ดสาม ชุด สาม ตัว สามสี่แปด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง เจาะ สองห้า สองหก สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุด สาม ตัว แปดเก้าสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ